อยากให้พระอาจารย์อธิบายปฏิจจสมุปบาทว่า ทำไมสังขารก่อให้เกิดวิญญาณได้ และ ขอพระอาจารย์อธิบายอีกครั้งเรื่องวิญญาณก่อให้เกิดนามรูปอย่างละเอียด
อ๋อ มัน มันเป็นเหตุปัจจัยในการอาศัยซึ่งกันและกันในการเกิดขึ้นนั่นเองอะนะ สังขารทำให้เกิดวิญญาณอย่างไรก็คือ พระเจ้าจะอุปมาอย่างนี้พระเจ้าจะอุปมา เหมือนแสงส่องมาเนี่ยนะ เวลาเวลาแสงส่องมา ถ้าไม่มีอะไรมากระทบเป็นฉากรองรับแสงนะ เราก็จะไม่ ไม่รู้ว่ามีแสง นะ แสงก็ไม่ปรากฏแต่ถ้ามีอะไรมารองรับปั๊บเนี่ยนะแสงเริ่มกระทบกับฉากนะ ก็เท่ากับเป็นการปรากฏของแสงด้วยเป็นการปรากฏของฉากด้วยที่มารับแสงนั้นนะ ตัวเมื่อเรามองในมุมของสังขารทั้งหลายตัวสังขารทั้งหลายจึงเป็นเหตุให้ วิญญาณนั้นเกิดขึ้น และในขณะเดียวกันถ้ามองอีกมุมหนึ่ง นะ ตัววิญญาณนะก็เป็นเหตุให้เกิดขึ้นซึ่ง ตัวฉากเหมือนกันนะต่างคนต่างอาศัยกันและกันในการเกิดในการปรากฏขึ้น นะเหมือนกับถ้าไม่มีผู้รู้นะ ไอ้สิ่งที่ถูกรู้มันก็ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมารู้มันนะ เพราะนั้นถ้ามีแต่สิ่งที่ถูกรู้ไม่มีผู้รู้ นะ ก็ไม่มีไม่มีอะไรจะเข้าไปรู้อีกเหมือนกันนะถ้ามีผู้รู้อย่างเดียวก็ไม่รู้ว่ามันจะไปรู้อะไรนะ เพราะนั้นมันต้องอาศัยอาศัยกันและกันในในการเกิดขึ้นมานะ ถ้าพระสารีบุตรจะอธิบายตรงนี้ก็ ก็จะอธิบายเหมือนไม้สองกำพิงกันพระในครั้งพุทธกาลก็สงสัยเรื่องนี้มากก็จะถามกันเอ๊ะลองอธิบายซิว่าไอ้วิญญาณนามรูปทำไมมันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นอย่างไร นะ อืมก็จะถามพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็อธิบายตามแบบของท่านโดยไม่ได้ยกตัวอย่างเรื่องแสงอย่างของพุทธเจ้าท่านก็จะอธิบายเหมือนกับไม้สองกำพิงกันนะ อ่าต่างต่างกำต่างพิงกันอยู่นะถ้าเราดึงกำนี้ออกกำนี้ก็จะล้มถ้าเราดึงกำนี้ออกกำนี้ก็จะล้มเหมือนกันเพราะนั้นมันตั้งอยู่ได้หรือมันเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะมันอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นนะ ก็ลองเปรียบเทียบดูกับแสงกับฉากแล้วกันสมมุติว่าเราส่องไฟฉายไปในที่มืดนะอืม มันก็จะเป็นแสงไปเฉยๆแต่ถ้าเรามีอะไรมา ขวางแสงอันนั้นปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็น นะแสงแล้วก็เห็นฉากนั้นขึ้นมาทันที นะเพราะนั้น ฉากมีก็เพราะมีแสงนะแสงมีก็เพราะมีฉากเหมือนกันอย่างนี้ อันนี้เป็นการอาศัยกันและการเกิดขึ้นของ อ่า วิญญาณกับนามรูปนะและตัวสังขารทั้งหลายเนี่ยนะก็คือตัววิญญาณกับนามรูปนั่นเองที่มันมันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นนะอืม